โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลครับ โอ้โหเป็นไงแล้ว โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ
โอ้โห ดูไปจังหวะนี้ โอ้โห ออกมาถามหาชื่อครับแต่ก็ยังซ้ำลงครับ
ชัยภูมิ
เรียกสกรีนเพื่อนเพื่อนไม่มาครับ
เริ่มต้นจังหวะนี้ยิง ไม่ลงครับมาแล้วก็ขึ้นลูกนี้ลงไปครับ
แล้วดีดออกมาชุด เรียบร้อยครับเสมอครับแก่นนครครับ
นะครับให้กับชัยภูมิแล้ว2แต้มไม่มีใครประกบแล้วเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับโอ้โหภูผาครับหายเกมครับ โอ้ แก่นนครนี่ก็สู้แล้วครับ
เป็นการแข่งขันในสายไอครับ ทีมแรกครับโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย4ครับ พวกเขาจะพบกับโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาบีครับ
โอ้โห
แต่สะกดต่อเต่านะ
ชื่อเนี้ยหล่อทุกคน
ครับโอ้โหนะฮะต้องชมเลยนะ2 คะแนนนะชมไม่ได้เลยฮะ
โอ้โห ต้องบอก แกร่งทั่วแผ่นจริงๆทั้งทีม A ทีม B เอาครับยังสู้อยู่ครับแก่นนครแหมแล้วหลอกด้วยสายตาบุกเข้ามาข้างในแล้วขึ้นเอาแล้วครับตามมาแล้วครับเดียวแก่นนครมาแล้วลูกนี้แล้วชุดลงไปไม่ลงได้เบิร์ดอีกทีนึงเป็นไงหมุนตัวทางโอ้โหไม่ลงครับ
โอ้โหสูสีจริงๆครับมันครับอีละจริง
มาอีกแล้ว โอ้โห ผมบอกแล้วชื่อเนี้ย
อ๋อ7ครับ
ต่อครับอัสสัมชัญ ขอทีรัตอีกทีครับเป็นไงโอ้โห
อีละแม่นจริงๆเอาแล้วข้ามมา
พอได้อยู่ แล้วโอ้โหนี่ไปคนเดียวเลยครับแล้ว
และไม่ลงครับ
ไม่ นรวิทย์ ดูนะครับลูก โอ้โหนี่ลูกที่5นะครับโทษของเขาเนี่ย โอ้โหสนุกจริงๆครับเกมไม่หยุดเลย